โอนคะแนนจาก แอปบางจากหรือแอปน้ำมันนะครับ พอดีว่าผมมีคะแนนอยู่แอปบางจากเลยไม่ได้ใช้ วันนี้ผมก็จะย้ายไป คะแนน ais นะครับสวัสดีครับวันนี้แหน่งยุทธภูมิครับวันนี้ผมก็จะมาโอนคะแนนจาก แอปบางจากหรือแอปน้ำมันนะครับ พอดีว่าผมมีคะแนนอยู่แอปบางจากเลยไม่ได้ใช้ วันนี้ผมก็จะย้ายไป คะแนน ais นะครับ มาดูกันว่าจะย้ายยังไงครับผม ขั้นตอนแรกก็คือเข้ามาหน้าจอของเรานะครับก็เข้ามาในแอปบางจากได้เลย ครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่สี่ร้อยเก้าคะแนนนะครับ เพราะว่าสิ้นปีนี้ก็คือตัดสิทธิ์คะแนนออกหมดเลยนะครับผมก็จะมาจะย้ายให้ดูครับ แต่ไปตรงชื่อของเราเลยครับคะแนนของคุณครับ